ประตูบานชุดไม้ประดู่ เฉพาะบานนี้ก็น่าจะถ้าซื้อจริงๆน่าจะประมาณ 20,000 เฉพาะชุดประตูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นบ้าน 2 ห้องนอน มีห้องโถง มีห้องครัวนะครับ มีห้องน้ำในตัว พร้อมกับศาลานั่งเล่นนะครับ มาให้จุกๆครบๆแบบนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by PSD นะครับผมวันนี้พามาดูบ้านไซส์ใหญ่นะครับ บ้านสวยๆนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ห้องนอน 1 ห้องน้ำมีห้องครัวมีศาลาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของบ้านกันเลยไป่ มาครับผมมาดูบ้านนะครับ บ้านหลังไซส์ใหญ่ฟังก์ชันครบๆนะครับ ผมเห็นลูกค้าหลายคนนะครับถามหาว่าไม่มีบ้านแบบที่มีห้องน้ำห้องครัว ห้องโถง ห้องนอน 2 ห้องนี้เหรอวันนี้นะครับผมพามาดูแล้ววันนี้นะครับเป็นบ้านขนาด เฉพาะตัวบ้านนะครับ เฉพาะตัวบ้านก็คือ6คูณ8เมตรนะครับยังไม่รวมศาลาตรงนี้จะมีศาลาเพิ่มให้ด้วยนะครับบ้านหลังนี้มีศาลาเพิ่มให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นบ้าน 2 ห้องนอน มีห้องโถง มีห้องครัวนะครับมีห้องน้ำในตัว พร้อมกับศาลานั่งเล่นนะครับมาให้จุกๆครบๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของบ้านกันเลยนะครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้าน 2 ห้องนอนดูงานไม้นะครับอันนี้จะเป็นงานไม้ทั้งหลังเลยนะครับเป็นงานไม้ทั้งหลังเลยนะครับกุด้านนอกด้านในเป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ บ้านหลังนี้อยากจะบอกเลยว่าใครที่หาบ้านแบบทรงไทยอยู่นะครับใครที่อยากได้บ้านนะครับผมว่าหลังนี้ โคตรตอบโจทย์โคตรคุ้มเลยนะครับซึ่งอะไรรู้ไหมเพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน หลังนี้จะมีไม้ประดู่เยอะมากนะครับเป็นงานไม้ประดู่เยอะจริงๆนะครับไม้ประดู่ไม้แดงไม้เนื้อแข็งอ่ะแน่นๆเลยดูฝาผนังเนี่ยมีไม้ประดู่เต็มเลยนะครับผม ฝั่งที่เราเห็นฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งของข้างบ้านฝั่งห้องนอนนะครับ ห้องนอนตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์ด้วยนะครับเป็นหน้าต่างชุดบานสไลด์แบบนี้เลยนะครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับเดี๋ยวชมรอบๆบ้านกันก่อนแล้วค่อยไปดูด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นงานไม้จริงเลยนะครับเป็นงานไม้จริงเลยนะครับด้านบนนะครับรอบข้างก็จะกรุเป็นไม้หมดเลยนะครับเราเดินตามมาเรื่อยๆหลังใหญ่มากนะครับหลังนี้บ้านหลังนี้หลังใหญ่มากนะครับเอาไปอยู่เป็นครอบครัวนะครับไปอยู่ หลายๆคนนี่สบายเลยนะครับผม นี่ในส่วนด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านตัวนี้นะครับในส่วนอันนี้ดูข้างบนไม้ประดู่เลยนะครับไม้ประดู่เต็มๆแน่นๆเลยประตูเนี่ย ดูสิประตูเนี่ยบานไม้ประดู่ทั้งชุดเลยนะครับประตูเป็นไม้ประดู่เลยจริงๆแล้วงานพวกนี้นะครับบ้านมันจะเป็นบ้านไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้รวมนะครับแต่ว่าหลังนี้จะเป็นไม้ประดู่เยอะเลยนะครับใครที่ชอบ งานไม้สวยๆแบบนี้แนะนำหลังนี้เลยนะครับ ด้านหลังบ้านก็จะมีประตูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูด้านหลัง ประตูด้านหลังออกให้นะครับเผื่อเราจะต่อเติมด้านหลังหรือว่าต่อพื้นที่ใช้สอยด้านหลังเพิ่มอย่างเงี้ยก็สามารถต่อฝั่งนี้ได้ หรือว่าเป็นประตูออกไปหลังบ้านตรงนี้ก็จะมีประตูให้นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนตัวบ้านกัน หลังนี้นะครับนอกจากจะได้ตัวบ้านนะครับใหญ่ๆแบบนั้นแล้วนะครับ มีห้องครัวมีห้องน้ำมีห้องนอน มีห้องโถง ยังจะมีศาลาตัวนี้เพิ่มให้นะครับศาลาตัวนี้ก็เป็นศาลาขนาด2เมตร50คูณ2เมตร50มีพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ที่เราทำไว้แบบนี้เราเตรียมเผื่อลูกค้าท่านไหนสนใจอยากยกสูงนะเราจะมีบันไดเผื่อเตรียมสูงไว้ให้ แต่ถ้าเกิดไม่เอายกสูงเราก็จะทำบันไดนะครับให้แค่เฉพาะแค่นี้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้มันจะดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าเราเตรียมไว้เผื่อลูกค้าอยากยกสูง แต่ว่าถ้าไม่ยกสูงเราก็จะประกอบให้เป็นตัวบ้านดีกว่านี้นะครับ ตัวนี้ดูขนาดลูกบันไดนะครับ ลูกบันไดตัวนี้จะเป็นไม้ดู่เลยครับ ไม้ประดู่เลย ไม้ประดู่สวยๆเลยนะครับ ผม ขึ้นมาเลย อันนี้ในกรณีถ้าเราเอาไปยกสูงนะมันก็จะมีบันได2พักขึ้นบ้านนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เรียบร้อยมันก็อาจจะดูต่ำๆหน่อยนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวบ้านนะครับ ขึ้นมาอันดับแรกนะครับ เราจะเห็นมองไปด้านซ้ายของบ้านนะครับ โล่งๆแบบนี้คือจะมีเป็น ศาลานะครับ ดูพื้นที่กว้างๆเลย หรือเครือญาติมาแขกมา หรือว่าเราอยากได้นั่งพักผ่อนนะครับ ตรงนี้โอ้โหดูพื้นที่กว้างๆโล่งๆเลยนะครับ อันนี้ศาลาตรงนี้2เมตร50คูณ2เมตร50นะครับ ทางเชื่อมตรงนี้มาก็จะประมาณเมตร1เมตรนะครับ ดูโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งพักผ่อนสบายๆดูข้างบนก็กรุเป็นไม้สวยๆนะครับ งานเนียบๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะกรุเป็นไม้ตรงศาลาให้เรียบร้อยนะครับ ดูพนักพิงดูเนี่ยก็จะเป็นไม้ประดู่เลยนะครับ ไม้ประดู่เยอะๆเลยเนี่ยไม้ประดู่เท่านั้นเลยนะครับ เนี่ย ไม้ แน่นๆเลย เนี่ยเป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดงเลย ที่นั่งเป็นไม้แดง ลืมบอกไปว่าหลังนี้พร้อมส่งนะครับ หลังนี้พร้อมส่งยังไม่มีใครจับจองนะ ใครสนใจรีบเลยนะถ้างานไม้ได้งานไม้แบบนี้เลยตรงปกแบบนี้หลังนี้เลยนะครับ ผมดูนะครับศาลาตัวนี้ก็จะได้ไปด้วยเลยนะครับ จากศาลานะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวนหน้าบ้านนะ ถ้าเราขึ้นมาตรงนี้นะครับ ดูผนังก็จะเป็นไม้ประดู่เยอะๆเลย ไม้ประดู่เท่านั้นเลยนะครับ ไม้ประดู่สวยๆเลย ฝ้ากุด้านบนจะเป็นไม้แดงนะครับ ตัวนี้ อันดับแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็น2ห้องนอน ห้องแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1จะอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามาฟืบจะเป็นห้องที่1ห้องนี้ขนาด3คูณ3เมตรนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีพักในส่วนออกมาตรงนี้นิดนึงก็จะดูกว้างๆหน่อยนะครับ3คูณ3เมตร ด้านบน ก็จะเป็นฝ้าโล่งๆเลยนะครับ กุเป็นไม้ดูเยอะๆประดู่เยอะๆอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีหน้าต่าง2ฝั่งนะครับ ตัวนี้หน้าต่างก็จะเป็นบานสไลด์นะครับ เป็นบานสไลด์เดี๋ยวนี้ช่างก็จะเก็บรายละเอียดให้อีกรอบนึงอยู่นะครับ เป็นบานสไลด์แบบนี้เลยนะครับ ห้องโล่งๆแบบนี้เลย พื้นจะเป็นพื้นไม้เนื้อแข็งไม้เก่าเนียบๆสวยๆเลยนะครับ หลังนี้ โอเค เดี๋ยวตามมาฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวตามมาเลย มาจากห้องที่1นะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นส่วนห้องโถงห้องโถงจะมีประตูบานชุดบานคู่ตรงนี้ ดู ประตูบานชุดไม้ประดู่ เฉพาะบานนี้ก็น่าจะถ้าซื้อจริงๆน่าจะประมาณ 20,000 เฉพาะชุดประตูนะครับอันนี้เป็นประตูบานเปิดแบบนี้เลย จะเป็นห้องโถงประตูเป็นบานสไลด์ไม้ประดู่เลยนะครับผมเข้ามาอาจจะมืดๆหน่อยนะเรายังไม่ได้ใส่ระบบไฟเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงตรงนี้นะครับสามารถทำเป็นห้องโต๊ะกินข้าววางโต๊ะกินข้าววางโต๊ะรับแขกได้เพราะตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้ตรงนี้นะครับมีเคาน์เตอร์ครัว มีเคาน์เตอร์ครัวสำหรับทำกับข้าวนะครับเป็นมินิครัวเล็กๆ สามารถเป็นเคาน์เตอร์ทำกับข้าวทำอาหาร ล้างจานวางไมโครวงโครเวฟวางตู้เย็นได้สบายๆเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้เป็นห้องโถงนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ อีกห้องนอนหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องนอนที่2นี่ดูชุดประตูก็จะเป็นบานไม้ประดู่เลย <laughs> เป็นบานไม้ประดู่สวยๆแบบนี้เลยเต็มชุดบานเลยนะครับ ถ้าลงสีมาเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับ เข้ามาจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะอาจจะมืดหน่อยนะ อาจจะมองไม่เห็นหน่อย อันนี้รอบนอกดูสังเกตดูจะเป็นไม้ประดู่นะ ในกล้องเห็นไหม โอเค ในกล้องเห็นอยู่เนาะดูสิกูเป็นไม้ประดู่เยอะๆเลยนะครับโอ้โห ตัวนี้ห้องนอนนี้ก็จะมีหน้าต่างหนึ่งบานเนาะจะเป็นบานสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับรับแสงได้สบายๆนะครับ ใส่ระบบไฟอะไรเข้าไปก็น่าจะสว่างนะครับผม แล้วถามห้องน้ำอยู่ทางไหนทีนี้นะครับตามมาเลยนี่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำกว้างๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นห้องน้ำแต่ว่ายัง ห้องน้ำจะยังไม่รวมพวกสุขภัณฑ์นะครับ จะเป็นเหมือนผนังซีเมนต์บอร์ดเป็นพื้นผนังปูนพื้นปูนแบบนี้ให้นะครับผมลูกค้าต้องไปปูกระเบื้องใส่สุขภัณฑ์เพิ่มเองในส่วนของห้องน้ำนะครับผม เป็นไงบ้างครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับรายละเอียดหลังนี้นะครับโคตรคุ้มเลยผมอยากบอกเลยว่าใครสนใจ บ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับหลังนี้ผมว่าตอบโจทย์โคตรคุ้มเลยนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับหรือว่าโทร 0934968035 ได้เลยนะครับ สำหรับราคานะครับบ้านหลังนี้นะครับที่ผมบอกที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ราคาบ้านหลังนี้นะครับเสนอราคาอยู่แค่ที่ 550,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมบ้านหลังนี้ได้ออปชั่นจุกๆแบบนี้เลยได้ทั้งบ้านได้ทั้งศาลาแบบนี้เลยนะครับซึ่งหลังนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ ทางแฟนเพจของเราได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพา มาชมบ้านสวยๆแบบนี้อีกหลายๆ EP ต่อไปนะครับผมขอบพระคุณครับ